การถ่ายระดับคือหัวใจสำคัญของการปรับพื้นผิว ไม่ว่าพื้นจะเป็นแอ่งมากน้อยแค่ไหน การทำเส้นระดับเป็นสิ่งสำคัญ เรามาดูวิธีการปรับพื้นผิวเพื่อทำการปรับระดับ หลังจากนี้เราจะต้องทำปุ่มก่อน ด้วยการทำเส้นระดับและดึงเส้นเอ็นเป็นแบบตาตะแกรง ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ สองเมตรถึงเมตรห้าสิบ หลังจากนั้นเราก็ทำปุ่มปูนขึ้นมา และดึงเชือกให้ได้ระดับตามที่เราตีเส้นไว้ ยิ่งทำปุ่มเยอะเท่าไหร่ พื้นผิวเราก็จะได้ระดับมากเท่านั้น หลังจากปรับเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถปรับพื้นปูกระเบื้อง หรือทำพื้นหินล้างหินขัดได้ตามที่เราต้องการ รับรองว่าวิธีนี้พื้นผิวเราไม่เป็นแอ่งแน่นอน สวัสดีครับ